สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม unsleepsheepracing นะ หรือเกมวิ่งแกะค่าย Bitkub นะ อันนี้เราก็จะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตจากที่เราทำฟาร์ม แอล พี ไว้หรือการทำอาหารนั่นเองอะเริ่มกันเลย อ่ะเราก็เข้าไปในการทำฟาร์มหรือทำอาหารนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นผลผลิตนะ ที่ที่โอ้เยอะอยู่นะ อันนี้ทำไว้นี่ นี่เห็นไหมเมื่อวานผม อันนี้ก็เบอร์เกอร์เนี่ยทำอ่าลงทุนไว้พันอันนะ โอ้ขึ้นเร็วมากเลยนะได้สี่ร้อยอันนี้ก็ หกร้อยกว่าๆนี่ได้สองร้อยโอ้อันนี้ก็เยอะมากเลยนะอ่าเราก็จะมา เก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะวันนี้นะ อ่าก็อันนี้เนี่ยก็จะมีผลนะเขาบอกว่าใน white paper นะ อ่าก็คือพูดง่ายๆว่ายิ่งคนทำฟาร์มเยอะอ่า ผลตอบแทนน่ะมันก็จะยิ่งลดลงลดลงเราก็จะได้น้อยลงแต่ว่าเกมมันเพิ่งเปิดเราก็เลยยังได้เยอะอยู่นะอ่ะเราก็จะไปเคลมกันนะ นี่นี่เคลมเคลมเคลมแน่สี่ร้อยกว่าเออนี่แหละ อ่ะมาดูรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะอันนี้ผมก็ทำการฟาร์มเบอร์เกอร์นะอันนี้เอาเหรียญ เหมือนกันเป็นการเอาเหรียญบูมาชนกับเบอร์เกอร์อ่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยอธิบายรายละเอียด คร่าวๆแต่ทำไว้แล้วแต่ไม่ค่อยละเอียดแต่ทำให้ใหม่แล้วกันอันนี้คือเอ่อที่ผมลงทุนไว้นะเบอร์เกอร์นะอ่า seed เบอร์เกอร์เนี่ยทั้งหมด หนึ่งพัน แปดสิบห้าจุดสองห้า นะก็อันนี้เป็นผลผลิตของ เบอร์เกอร์ทั้งหมดในเกมนะฮะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ต่อวันนะ อันนี้คือ ผลตอบแทนนะที่ผมผลิตไว้นะก็ สี่ร้อยแปดสิบสอง พอเท่าจำนวน หนึ่งพัน มันก็จะผลิตไม่ได้แล้วนะ อ่าอันนี้ผมมันเยอะให้เยอะมากเลยนะ และและนี่ก็เป็นเหมือนสภาพคล่องทั้งหมดนะของของของเบอร์เกอร์เนี่ย สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะลิตรนะอ่ะผมจะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะอันนี้คือปุ่ม stake เข้าไปแล้วก็กดนี่อันนี้คือกดยกเลิกอันนี้คือปุ่มเก็บผลผลิต ปั้งนะ กดไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก๊อปลูกเบอร์เกอร์ไว้ก่อนนะ จริงๆต้องต๊อปต๊อปต๊อปจุดไอ้นี่ก่อนนะแต่แต่ไม่ได้ต๊อปปื๊ดตืดตืดตืดนะ error นะก็พยายาม พยายามเคลมให้ได้นะ นะอาจจะเคลมยากเล็กน้อยนะเขาเขาบอกว่ามันจะมีปัญหาช่วงนี้นะ เฮ้ยมันได้นะกดประมาณยี่สิบรอบได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยมันได้แล้ว กดประมาณยี่สิบรอบได้ไหมกดเคมเนี่ยเอารอรอรออันนี้รอก่อน พอถึงประมาณ ครบหกเนี่ยจะกดอีกครั้งหนึ่งนะ เอ่อ เมื่อวานเนี่ยผมปลูกซีดหรือปลูกต้นไม้ไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นที่ผมปิดกั้นคุกกี้ไว้นะคุกกี้ในเครื่องเนี่ยมันก็เลย เอ่อคุกกี้หรือหรือ pop-up เนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่สามารถฟาร์มได้นะเมื่อวานนะอ่าก็ใครปิดกั้นคุกกี้หรือ pop-up ให้เปิดด้วยนะเพราะว่าถ้างั้นมันจะ ทำไม่ได้นะอ่า อ่ะนี่เบอร์เกอร์หายไปแล้วนี่ อ่าเราเราเราไปดูนี่นะเราต้องไปดูตรง ตรงตรง ตรงเตรียมแกะนะ เฮ้ยเบอร์เกอร์ห้าร้อยอันเนียนเนียน อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะที่เหลือเดี๋ยวผมก็จะเคมออกให้หมดนะไอ ไอตัวนี้นะ นี่นะโอ้ขึ้นเร็วมากเลยปึ๊บปึ๊บ เคมออกให้หมด เลย โอเคขอบคุณที่ติดตามเรารับชมนะครับ ขายของใต้คลิปก็จะมีลิงก์แกะนะมีลิงก์เกมเข้าเกมมาลิงก์กระเป๋า Bitkub Next แล้วก็ช่องทางติดต่อ Bitkub นะแล้วก็ซื้อตัวละคร แกะนะอยากซื้อเหมือนกันไม่มีตังค์นะอ่าแล้วก็ช่องทาง Facebook Instagram นะเออแล้วก็ Telegram นะ ขายของก็สักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ ใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสามสิบนาทีใครยังไม่มีสมัครได้ โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทคคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการอื่นนะรับรายได้รายชั่วโมงเปิดมาประมาณแปดปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ที่ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดีไงต้องสมัครโดยผมก็เทรดอยู่นะอ่าจริงๆเขามีหลากหลาย ผลิตภัณฑ์นะแต่ผมให้การเทรด margin ของเขาดีสุดนะครับอ่าสมัครแค่อีเมลอย่างเดียวในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะครับถอนได้วันละ สองแสน ยู เอส KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เปิดมาสี่ปีนะผมแต่ผมใช้ในเรื่องการเทรดมาเช่นเช่นเหรียญแวต ไปคู่ Binance สามเท่าที่ KuCoin ไปสิบเท่านะหลากหลายตัวปล่อยสิบเท่า เก ดอท ไอ โอ ก็จะเป็นอีกเว็บหนึ่งเว็บต้นน้ำนะโชคดีอาจจะเจอเหรียญ อืม มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกนะ KUB Coin ก็มาฟาร์มได้นะ เปิดมาเกือบ สิบ ปีนะ สมัครใช้อีเมลในการสมัคร ไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ Airbank ก็จะเป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำ โชคดีอาจจะเจอเหรียญ สิบ เอ็กซ์ ร้อย เอ็กซ์ เปิดมา แปด ปี สายเกม Mobox ก็ติดหนึ่งในสิบเกมสร้างรายได้นะ จากราคาสูงสุด สิบสี่ เอ่อ สิบหก ยู เอส ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสี่ ยู เอส Mobox อ่า โลโลคอยเกมสายฟรี ขุดเหรียญ ขุดอีเทเรียม ขุดบิตคอย เล่นเกมได้เงินจริง สายฟรีห้ามพลาด ขอบคุณที่ติดตามเรารับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย